หลวงพ่อพระใสเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายและบรรดาพุทธศาสนิกชนคนไทยลาวตลอดทั้งสองฝั่งสายน้ำโขง หลวงพ่อพระใสประดิษฐานอยู่ณวัดโพชัยซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสีสุกปลั่ง ขนาดหน้าตักกว้างสองคืบแปดนิ้ว ส่วนสูงจากพระชงถึงยอดพระเกศสี่คืบหนึ่งนิ้ว มีพระรูปลักษณะงดงามมาก เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณและศักดิ์สิทธิ์ทรงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์องค์หนึ่งของจังหวัดหนองคาย หลวงพ่อพระใส มีประวัติความเป็นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งปรากฏเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้า ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งราชอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนาคณหุต ทรงมีพระราชธิดาสามพระองค์คือพระราชธิดาสุขพระราชธิดาเสริม และพระราชธิดาใส พระราชธิดาทั้งสามพระองค์ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงร่วมพระทัยขอพรจากพระราชบิดา สร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้น โดยมีข้าราชบริพารชาวบ้านและทางวัดได้ระดมช่างกำลังคนมาช่วยกันสร้างอย่างมากมาย การหลอมทองเป็นไปด้วยความยากลำบากใช้เวลาหลอมทองอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนทองก็ยังไม่ละลาย เป็นเหตุให้ไม่สามารถประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปตามขั้นตอนได้ ล่วงเข้าวันที่แปดตอนใกล้เพล ขณะที่หลวงตากับเณรน้อยกำลังช่วยกันสูบลมหล่อทองอยู่นั้น ก็ปรากฏมีชีปะขาวคนหนึ่งอาสามาช่วยงาน หลวงตากับสามเณร จึงได้หยุดพักขึ้นไปฉันเพลบนศาลา เวลานั้น ชาวบ้านต่างแปลกใจเมื่อมองเห็นชีปะขาวจำนวนมากมายกำลังเททองหล่อพระพุทธรูปอยู่ แต่หลวงตากลับมองเห็นชีปะขาวคนนั้นเพียงคนเดียว เมื่อฉันเพลเสร็จ หลวงตาและชาวบ้านจึงลงมาดูก็พบว่าทองทั้งหมดถูกเทลงในเบ้าหล่อพระสามเบ้าเรียบร้อยแล้ว และชีปะขาวได้อันตรธานหายไป ชาวบ้านต่างโจทย์ขานและเชื่อกันว่า เหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเหล่ากายทิพย์พญานาคที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาร่วมสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้ ต่อมา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เกิดสงครามกับแคว้นศรีสัตนาคณหุตซึ่งมีเมืองเวียงจันทร์เป็นเมืองหลวง พระเจ้าธรรมเทววงศ์และชาวเมืองเวียงจันทร์ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์ อพยพหลบภัยสงครามไปไว้ที่เมืองเชียงคำต่อเมื่อสงครามสงบ จึงอัญเชิญกลับมาประดิษฐานณวัดโพนไทรเมืองเวียงจันทร์อีกครั้ง ต่อมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นช่วงที่เมืองเวียงจันทร์เกิดยุคเข็ญขึ้นอีกครั้ง ชาวเมืองเวียงจันทร์จึงได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใสไปซ่อนไว้บนภูเขาควาย เมื่อเมืองเวียงจันทร์ถูกปราบฝ่ายไทยได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมและพระใส ข้ามโขงมายังฝั่งไทยจังหวัดหนองคายโดยขบวนอัญเชิญใช้วิธีล่องแพลงมาตามลำน้ำงึม ในระหว่างที่ขบวนเรือแพไม้ไผ่อัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใสลงมาถึงปากน้ำงึมเฉียงกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัย ได้มีเหตุอัศจรรย์บังเกิดพายุใหญ่ฝนฟ้าคะนองลมแรงพัดกระหน่ำผิวน้ำคุ้งกว้างตีฟองเป็นคลื่นยักษ์ซัดพาแพอัญเชิญองค์พระเอียงไปเอียงมาจนแพแตกคนรักษาแพหมดความสามารถการควบคุมทำให้แท่นพระสุขได้แหวกแพจมลงไปในน้ำคงเหลือเฉพาะองค์พระสุขพระเสริมพระใสจึงเรียกบริเวณนั้นว่าเวินแท่น จากปากน้ำงึมไปไม่ไกล คือบริเวณของเวินแท่นตามตำนาน ขบวนอัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใสพยายามล่องแพต่อมาจนพ้นปากน้ำงึม ฉับพลันทันใดนั้น องค์พระสุขได้แหวกแพจมลงไปในแม่น้ำโขงตามแท่นไป เหตุการณ์พระสุขจมน้ำในครานั้นชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าพญานาคมารับเอาพระสุขไปบูชาในเมืองบาดาล และชาวบ้านได้เรียกบริเวณนั้นว่าเวินสุขซึ่งปรากฏอยู่ห่างเวินแท่นมาไม่ไกลจะเป็นเวินน้ำวนขนาดใหญ่ วันดีคืนดีชาวบ้านมักจะเจอเจ้าพิทักษ์เฝ้าองค์พระสุขสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นอยู่เสมอ และบริเวณนี้ก็ยังมีบั้งไฟพญานาคปรากฏให้ผู้คนได้พบเห็นทุกๆปี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชาวหนองคายได้ประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพุทธคุณของหลวงพ่อพระสุขที่จมอยู่ใต้สายน้ำโขงบริเวณบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนพิสัยขึ้นจากน้ำ และทำพิธีเททองหล่อหลวงพ่อพระสุขจำลอง แล้วอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ณวัดหลวงอำเภอโพนพิสัย ภายในเจดีย์ที่ประดิษฐานพระสุขจำลองไว้นั้น จะมีน้ำไหลออกมาจากปล่องเพดานตลอดปี โดยไม่ทราบที่มาที่ไปของน้ำนั้นว่ามาจากไหน ทางวัดได้บูรณะเจดีย์หมดเงินไปหลายแสนบาทแต่ก็ยังมีน้ำไหลย้อยหยดลงมาอยู่เช่นนั้นดังเดิม ทางวัดจึงประทับร่างทรงหาสาเหตุ จึงได้รับรู้ว่าเป็นหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากใต้บาดาลว่ากันว่ามีพญานาคหนุ่มมาคอยดูแลรักษาน้ำอยู่มุมโบสถ์มิให้ขาดน้ำตลอดปี ขบวนอัญเชิญองค์พระซึ่งเหลือเพียงพระเสริมและพระใสสององค์ได้อัญเชิญต่อจนข้ามสายน้ำโขงมาถึงฝั่งไทยที่เมืองหนองคาย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้โปรดให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็นข้าหลวง อัญเชิญพระเสริมและพระใสลงไปไว้ยังกรุงเทพขบวนเกวียนที่อัญเชิญพระใสจากวัดหอกล่อง เมื่อมาถึงวัดโพชัย ได้เกิดเหตุขัดข้องเกวียนไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ ที่สุด เกวียนที่อัญเชิญพระใสก็หักพังพับลงมา แม้จะนำเกวียนมาเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่เป็นผล ด้วยอำนาจแห่งเหล่าเทพเทวดาพญานาคได้กระทำอิทธิฤทธิ์ยื้อยุดฉุดขอองค์หลวงพ่อพระใสไว้ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าสรรพสัตว์พุทธศาสนิกชนลุ่มน้ำโขง ชาวบ้านจึงตกลงกันว่า จะประดิษฐานหลวงพ่อพระใสไว้ที่วัดโพชัย ส่วนหลวงพ่อพระเสริมให้อัญเชิญลงไปที่กรุงเทพประดิษฐานไว้ณวัดปทุมวนารามจนถึงปัจจุบัน ประชาชนชาวจังหวัดหนองคายได้กำหนดประเพณีสมโภชหลวงพ่อพระใส ซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ โดยกำหนดเอาวันสงกรานต์ของทุกปี อัญเชิญพระใสขึ้นราชรถแห่ขบวนไปรอบๆเมืองเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาและสรงน้ำขอพร นับเป็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระใส ในวันที่ประกอบพิธีแห่อัญเชิญลงสรงน้ำในทุกๆปีนั้น จะมีเหตุการณ์ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีฝนตกโปรยปลายชุ่มฉ่ำไปตลอดทั่วทั้งวันงาน ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระใสและเหล่าเทพเทวดาพญานาคที่มาคอยเฝ้าชุมนุมเพื่อร่วมแซ่ซ้องสาธุการองค์หลวงพ่อพระใสในวันดังกล่าว